พระพุทธเจ้าเขาเดินขบวนด่าทั้งเมืองโกสัมพีนะ นางมาคันธิยาจ้างคนด่าเดินขบวนด่าติดป้ายด่าถ้าเป็นทุกวันต้องออกทีวีด่าโทรทัศน์หนังสือพิมพ์วิทยุด่า เพราะนางมาคันธิยานั้นเป็นอัครมเหสีของพระเจ้าอุเทนมีอำนาจอยู่แล้วจะเป็นโจรจะเป็นมารจะเป็นอูฐจะเป็นคนจันทานจะเป็นคนชาติชั่วจะเป็นเปรตอสุรกายเจ้าผู้ไม่ได้ผุดได้เกิดจะเป็นสัตว์เดรัจฉานจะด่า พระพุทธเจ้าของเราเดินแจกยิ้มอยู่ทั่วทั้งธานีโกสัมพี เขาด่ากันทั้งเมืองตั้งเจ็ดวัน พระอานนท์โกรธหัวฟัดหัวคอน พระพุทธเจ้าว่าเขาด่ามาแล้วก็เป็นลมเป็นแรงเป็นอากาศธาตุไปมันไม่มีตนมีตัวดอกอย่าไปโกรธเลยเรื่องเกิดตรงนี้มันดับตรงนี้พระอานนท์บอกหนีหนี นิมนต์พระผู้เป็นเจ้าหนีเถิดพระผู้มีพระภาคเจ้าอย่าอยู่ตรงนี้เลยเขาด่า หนีจากนี้ไปไหน บอกว่าไปนู่นไปกุสินาราถ้ากุสินาราด่าจากนี้อีกไปไหนไปสาเกตไปราชคฤห์ไปไหนตอนนั้นก็ไปสิขาเรามี พระพุทธเจ้าว่าจบไม่เป็นเรื่องเกิดตรงไหนให้มันดับตรงนั้นเขาด่าไปอีกหน่อยเขาก็เลิกดอกเขาหมดเงินจ้างเขาก็เลิก อาตมาก็บอกว่านั่นพระพุทธเจ้านะ เขาเดินขบวนด่าทั้งเมืองโกสัมพี อาตมาลูกศิษย์ชั้นปลายแถวของพุทธเจ้าเขาด่าคนเดียวหนึ่งไม่ถึงทั้งเมืองก็จะไปโกรธนักสิให้อภัยแกเอานั่งลง เขาอาจจะจ้างแกมาด่าก็ได้ให้แกได้เงินบ้าง อนุเคราะห์แกครั้งที่สี่ลุกขึ้นด่าอีกตำรวจจับ สุดท้ายตอนมาก็บอกโอ้ยป่านตาเพิ่นเห็นน้อยยังคู่นี่ก็ได้ว่าซั่น เขาจ้างมาด่าจริงๆ พระอย่างนั้นก็มีนะพระนี่ไปไหนก็พบ อีกครั้งหนึ่งนี่ใกล้ๆนี้แหละ ท่านถามใครก็ได้มีคนเห็นอยู่ใกล้ๆนี่ อาตมาไปแสดงธรรม คนหนึ่งจะเป็นผู้ใหญ่บ้านเก่า อยู่บ้านหนึ่งของอำเภอวานรนิวาสคนฟังเต็มศาลาล้นศาลาใต้ถุนก็ฟังแต่แกขึ้นมาบอกนิมนต์เลิกเถอะ พูดมากรู้จักหมดแล้วล่ะแกว่า คนทั้งหลายก็โกรธอาตมาว่าอย่าโกรธแกเลยนะ บอกว่าในเมื่อโยมรู้แล้วก็ไปนอนเสียสงสารพวกที่ยังไม่รู้อะไรให้เขาได้รู้ แกลงไป สักพักหนึ่งขึ้นมาอีกแล้ว เลิกเลิกแกบอกเลิกเสีย หนวกหูแกว่าอย่างนี้มันรู้หมดแล้วล่ะสรุปซะ อาตมาก็บอกว่าไปนอนเสียจะไม่ได้หนวกหูให้คนอื่นเขาฟังโยมรู้แล้วก็ดีอนุโมทนา เอาลงไปข้างล่างเขียนจดหมายขึ้นมายื่นขึ้นมาอีกเหมือนจดหมายอาตมาก็อ่านนิมนต์เลิก อาตมาก็อ่านปันคนฟังนี่นะธรรมะของเรายังไม่จบพี่น้องทั้งหลายเขานิมนต์ให้เลิกอาตมาก็ สงสารเขาด้วยและลึกถึงพระพุทธเจ้าต้องแสดงธรรมให้งดงามเป็นลำดับในเบื้องต้นท่ามกลางที่สุด ไม่รู้จะทำอย่างไรจำเป็นจะต้องฝืนความรู้สึกของแกนะเราแสดงธรรมกันไปผู้ฟังก็ฟังไปอย่าไปโกรธแก เขาก็เอาแกหนี เช้ามาวันใหม่ ชาวบ้านตามมาทั้งกำนันทั้งใครต่อใครมาขอขมาลาโทษ ถือดอกไม้ธูปเทียนมา แต่ตัวเขาไม่มา อาตมาก็บอกว่าไม่เป็นไรอาตมาก็ลืมหมดแล้วไม่ได้ถือโทษโกรธเคืองเราอเวโรโหมิเป็นผู้ไม่มีเวรไม่มีภัยให้อภัยล่วงหน้าแล้วตลอด แกด่าแล้วแกก็ลืมแล้วเป็นลมเป็นแรงไม่เจ็บไม่ปวดอะไรไม่เป็นไรนะ ตัวแกมาไหมมันไม่มาเขาว่าอย่างนี้ไม่มาก็ฝากให้อภัยไปให้แกด้วยไม่ต้องเป็นทุกข์เป็นร้อนอะไรไม่เป็นไรหรอก โยมทั้งหลายก็ไม่เป็นบาปพวกโยมมานิมนต์อาตมาไปถูกเขาด่าก็ไม่เป็นบาปเพราะโยมไม่มีเจตนาเอาละไม่เป็นไรพากันกลับไปให้อภัยให้พรกลับไป เราก็ไม่ได้ถืออะไรจากนั้นแหละเรียกว่าวัจนคโม ต่อมาเมื่อปีนี้อ้อปลายปีที่ผ่านมาเพื่อนของแกมา แต่คนนั้นแกเป็นใบ้ซะแล้ว ในนี้เป็นคนใบ้ปากเกิก ภาษาภาคอีสานว่าปากเกิก ภาษาภาคกลางว่าเป็นใบ้พูดไม่ได้เลยสักคำ คางแข็งลิ้นแข็งไปรักษาหมดเป็นแสน ยังพูดไม่ได้เท่าทุกวันนี้โอ้ยอาจารย์เอ้ยว่าสันเช็ดจังไดล่ะมันเป็นปากเกิกมันใบ้แต่มันเอาไว้ ข่อยจะไปเฮ็ดอีหยังข่อยบ่ได้เฮ็ดหยังให้จะเถื่อ ก็ขอให้แกหายวันหายคืนเถิดถ้ามีเวรมีกรรมก็หมดไปสิ้นไปเดี๋ยวนี้ ก็ยังพูดไม่ได้ ไม่รู้หายหรือยังสาธุขอให้แกหายวันหายคืนแล้วไม่ได้โกรธได้เคือง แต่เราจะต้องรักษาใจเราให้ดีๆดังนั้นแหละครูครูครูวัจนคโมวัจนคโม อดทนต่อถ้อยคำบางทีนี่อาตมาเทศอยู่เดี๋ยวนี้มีคนเขียนจดหมายมาด่าวันละ เดือนหนึ่งหลายฉบับก็มีสรรเสริญก็มีเยอะแยะ โลกนี้เป็นอย่างนั้นพูดมากเขาก็ด่า พูดน้อยเขาก็ว่าอยู่เฉยๆเขาก็นินทา ตั้งแต่ฝนบนฟ้ายังมีช่องให้คนชังตกมาตายยังกระดอกกระเดียแต่ท่วมให้ท่วมหน้า ฝนผีบ้านนี่ก็สร้างบ่ตกนะพะว่าหอยย่ามดำให้ดำหน้าตกยังพอยิยิแย่นี่พะว่า ตกหลายมันก็ด่าตกหน่อยมันก็ด่าฝนบนฟ้ายังมีช่องให้คนชัง ประสาอะไรกับพวกเราเมื่อเขารักเขาก็ชมไม่นิยมเขาก็ด่าหัวเราเป็นธรรมดาธรรมดามาฝึกปฏิบัติธรรมให้มันมีสิ่งเหล่านี้กลับบ้าน พ่อบ้านอยู่ที่โน่นแยกเขี้ยวรอคอยตั้งปมปัญหาไว้มึงเด้อมึงมาสบายมันก็ขักมึงเจ้าตอนบุญทั้งหลายคนเป็นพระอรหันต์กันเบิดแล้วอยู่วัดนิเพผลวาสนะตั้งใจไว้โลด ไปถึงเราด่าเปล่าเปล่าแล้วก็ยิ้มโอ้ยข่อยเอาบุญมาฝากเจ้าอย่าแม่นข่อยขึ้นฮอดเจ้าเจ้าหายซะให้พ่อข่อยบ่เครียดน้ำเจ้าดอกข่อยหักข่อยแพงเจ้าคือเก่า ยิ้มไปโลด เออวื้อวื้อขึ้นระวังยักษ์จะขึ้นบ้านยักษ์โคโนจะเจอกับยักษ์ขีนี ยักขีนีมีบริวารมากเอิ่นหาเอิ่นผีหาสมกินตับเนี่ยเนาะว่าสันผมเวียกมานานนานนานบริวารยักขีนี จังน้อยก็ปอบทางหาลงไปแล้วบาดเพิ่นเอิ่นบริวารเพิ่นมา เองหน่อยยักษ์ก็ได้ตีกันให้เนี่ยยักษ์ขอโนมันลงมือลงตีนมันเดินดังตึ้งตึ้งตึ้งระวังไปนี่ละตกตารางได้พระเจ้าว่า เออกระดูกคางเน็บฟ้าได้หันว่าสันหูจักบอกพ่อแกไม่ทันนะ ห่วย อีกหน่อยก็ลูกยักษ์ร้องให้สนั่นหวั่นไหวพ่อยักษ์แม่ยักษ์ตีกันโคกกระบากสากกระเบือปิวว่อนเสียศูนย์ที่สุดเลยคนมาปฏิบัติธรรม ก็ไปละยิ้มเสล่าโลดตัวจาคะว่าสัน เราหายมาท่านนี่วื้อวื้อกันหายใจใหม่ ตั้งใจดูลมให้ดีๆซะก่อนถ้าถ้ามันโกนมาลมมันจกแจ๊กจกแจ๊กจกแจ๊กหายใจดีๆว้าฝึกมาแล้วเจ็ดมือผลว่าสันถึงมาแพ้บ่ซ้ำเนี่ยสันยิ้มแต่ก่อนหายใจยาวๆอ้าวภาวะปกติยิ้ม ยิ้มแล้วก็ดูหน้าแกด้วยนะ ใช้แต่จาคะไม่พอต้องปัญญา ยิ้มครั้งหนึ่งถ้าดูสีหน้าแกเปลี่ยนไปในทางดีก็ยิ้มอีกให้มันหวานกว่าเก่าครั้งที่สอง พูดจาให้ไพเราะถ้าหน้าตาเปลี่ยนสีลงอีกแสดงว่ายักษ์กำลังจะตาย ยักษ์มันกลัวยิ้ม มันไม่ได้กลัวไม้กลัวค้อน ถ้ายิ้มแล้วยักษ์อ่อนโยปลอดโยปลอด รอยยิ้มของเธอเพราะว่า ก็จะเป็นอย่างสันเนี่ยหันปัดนี่ เพราะนั้นยิ้มแล้วก็มีปัญญาดูหน้าเขาด้วยเขาเปลี่ยนแปลงสีหน้าไหมถ้าสีหน้าเขาเปลี่ยนแปลงลงจากความเข้มข้นทะมึงทึงเป็นสีหน้าที่มีรอยยิ้มบ้างในมุมปากยิ้มอีกครั้งที่สองให้มันหวานกว่าเก่าพูดจาให้มันดี ถ้าลดลงได้ก็ยิ้มครั้งที่สามก็จบเกม แต่ยิ้มครั้งหนึ่งก็ยิ้มครั้งแรกก็หน้าแดงขึ้นกว่าเก่าอีก ระวังให้ดีๆยิ้มครั้งที่สองยังไม่เปลี่ยนท่าทีครั้งที่สามเตรียมไปบังต้นเสายิ้มซะก่อน ใช้ปัญญาได้เล็กน้อยพอจะว่า เผื่อว่ายักษ์หลงเตะมาก็ให้มันตีมันถูกต้นเสาหน่อย อย่างนี้เรียกว่าได้มีจาคะมีปัญญาไปด้วย ถ้ามิฉะนั้นเราดีคกกระบากสากกระเบือเปียวว่อนพ่อแม่ยักษ์ตีกันลูกยักษ์ร้องให้สนั่นหวั่นไหวไทยบ้านเอิญเมืองทานเขาเสียหัวขวนว้ยมาไปปฏิบัติธรรมมาแล้วเอานรกมาฝากกันเนาะประมาณไปนะ มาถึงบ้านให้มันเป็นสวรรค์บ้านหลังเล็กๆพ่อเป็นเทวาแม่ก็เป็นเทวีลูกน้อยๆทั้งหลายทั้งหญิงทั้งชายเป็นเทพพระบุตรเทพพระธิดาดีใจแม่มาแล้ววิ่งมารับ แม่ก็เอ็นดูเมตตาลูกเอ้ยแม่เอาบุญมาฝาก ไปไหว้แม่ไหว้พ่อไปแม่จะพาไปไหว้พ่ออย่างนี้ไหว้เป็นไหม ทำเป็นไปถึงนี่ไหว้เลยไหว้ผัวเลยก็ได้คอยเอาบุญมาฝากเจ้าซาตัวทำบ่ได้บอก ผัวนี่ไปคือกันนะเมื่อฮอดเขาเอ้ยคอยเอาบุญมาฝากแกเป็นคอยได้บุญคักคอยกินหอดยาฆ่าหน้าใหม่ผลบ่เป็นอย่างว่าสัตว์ใส่เข้าไปโลด กินข้าหน้าไม้ยังไม่ตายเห็นไหม ว่าจากอำเภอหนองบัวลำพู เฒ่าเอ้ยข่อยขั้นขาหายข่อยกินยาขั้นใหม่บ่เป็นหยังจะเป็นบุญว่าสันเอามาฝากเจ้าว่าสัน ลองยกมือไหว้เมียของตนเองดูสิอ่อนน้อมถ่อมตนลงอย่างนี้ ขอให้เราทั้งหลายได้เข้าใจอย่างนั้น ต่อมา จากวัจนคโมอดทนต่อถ้อยคำอันสุดท้าย โนจัตถาเนนิโยชเยอันที่เจ็ด โนจัตถาเนนิโยชเย ไม่ชักนำพาไปในทางที่ผิดที่ชอบที่เสีย เรามาประพฤติปฏิบัติธรรมมาอบรมได้เห็นสิ่งที่ดีที่งามแล้วเข้าใจอะไรบ้างท่านชักชวนลูกชักชวนผัวชักชวนเมียให้รู้จักการประพฤติการปฏิบัติธรรมให้เขามีศรัทธาเชื่อว่าบาปมีบุญมีนรกมีสวรรค์มีชาติก่อนมีชาติหน้ามี เล่าเปรียบเทียบเปรียบเปยชักชวนผัวชักชวนเมียชักชวนลูกให้มีศีล ให้มีธรรมรู้จักควบคุมข่มใจ รู้จักสำรวมใจสลัดอารมณ์ที่ก่อให้เกิดโทษเกิดทุกข์ มีปัญญาค่อยสั่งสอนกันบ้านหลังนั้นก็จะเป็นบ้านแห่งอาริยชน บ้านหลังเล็กๆหลังนั้นเป็นสวรรค์ขึ้นมา ธรรมเจ็ดประการนี้เป็นครูเป็นครูเรียกว่าธรรมะของครูธรรมะของกัลยาณมิตรพระสงฆ์องค์เจ้าก็เอาอย่างนี้ญาติโยมเอาอย่างนี้มันก็จะสั่งจะสอนกันอันอื่นมันช่วยอะไรไม่ได้ ท่านจะเอาตะกรุดเอาผ้าประเจียดเอาลูกประคำไปมันก็ไม่สามารถเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมค่านิยมชั่วๆให้เป็นสิ่งที่ดีมีแต่ความงมงายพระพุทธเจ้าท่านจึงสอนให้พระเว้นจากสิ่งเหล่านี้จะพาชาวบ้านตกนรก ท่านเรียกว่าคนชั่วยิ่งกว่าคนชั่ว ตนเองเข้าใจผิด พูดผิดทำผิดก็ไปชักชวนคนอื่นให้เข้าใจผิดพูดผิดทำผิดท่านจึงห้ามไม่ให้พระเราเรียนไม่ให้พระเราสอน มีคนหนึ่งมาหาอาตมานี่ แกออกมาจากคุกใหม่ๆพระเต็มคอ วันหนึ่งแกจะไปปล้นเขา ที่หมู่บ้านหนึ่งของอำเภอบ้านแพงบ้านแวงคำนกกกอยู่ที่อำเภอ บ้านแพงอยู่ข้างภูลังกา วันนั้นแกจะไปปล้นเขา พอดีอาตมาไปแสดงธรรม เจ้าทรัพย์ที่แกจะไปปล้นเขาก็มาแสดงธรรม คนที่จะไปปล้นออกมาจากคุกแกก็นั่งรอให้เจ้าของทรัพย์กลับคืน หูไม่หนวกมันก็เลยได้ยิน ไม่ไม่หนวกก็เลยได้ยินคำพูดที่อาตมาเทศไปเรื่องบาปเรื่องกรรมคนทุกข์คนยากเพราะได้สร้างกรรมสร้างเวรมาไว้ เกิดมาชาตินี้จะทำคุณงามความดีอย่างอื่นก็ไม่ได้เพราะตนเองขัดสนความพร้อมไม่พอก็หมุนไปสู่กรรมอันลามกไปทำบาปทำกรรมเอาบาปเก่าไปต่อเอาบาปใหม่ปาเปนะปาปังสังสันตมานาเอาบาปต่อบาปก็เวียนลงสู่นรกอีกที่นี้บางคนเกิดมาอาภัพคับแค้นแต่มีสัมมาทิฏฐิมันเก็บเล็กผสมน้อยสร้างคุณงามความดีเว้นชั่วกลัวบาปบุคคลเหล่านั้นก็สลายบาปปิดกั้นพลังบาปแล้ว ล้างบาปนั้นด้วยบุญเหมือนเอาเกลือใส่ในน้ำแล้วเอาน้ำเทใส่เกลือมากๆความเข้มข้นก็จางไป สามารถเอาบุญลบล้างบาปได้อาตมาก็พูดไปพูดไป นายคนนี้แกฟังไปฟังมาแกก็ใจอ่อน ไม่สามารถจะปล้นได้ แกก็เดินออกมาไม่ปล้นเอาไว้ เราเดินทางมาผิดแล้ว เดินออกมาสำนึกถึงถ้อยคำที่ได้ยินได้ฟังนั้นอยู่ตลอดมา พอมาถึงริมแม่น้ำพระของแกเต็มคอ แกบอกว่าโอ้ยมึงหลุดไปน้ำกูซื้อซื้อหน่อว่าสันเต็มข้อสับหลาบสับหลาบ ห้อยคอให้หนักเฉยๆเนาะไม่ได้สอนได้บอกเลยเวลากูไปลักควายมึงก็ไปด้วยกูไปกับกูโน่เต็มคอนี่ไปป้นก็ไปด้วยกันไม่เห็นว่าอะไรพระพวกนี้ใช้ไม่ได้โยนทิ้งลงน้ำเลย ไม่ได้สอนเราอะไรเลยคนที่ใช้ได้คือพระคน แต่นี้ต่อไปเราต้องไปหัดฟังเทศน์จึงจะไม่หลงทางเดินของชีวิตสุดท้ายแกเอาลูกมาฝาก ให้บวชเณรแกจึงเล่าให้อาตมาฟังว่าผมนี่ไม่ได้เข้าคุกเพราะว่าได้ฟังเทศอาจารย์มิฉะนั้นป่านนี้ผมคงจะเข้าคุกเข้าตารางไปอีกแล้ว ผมจึงอยากจะให้ลูกผมนี่ได้บวชได้เป็นคนดีแต่ว่าปื๊กเปิกบาทในลูกเพิ่นนั่น ดื้อขนาดมาเป็นเณรน้อยรังนกอยู่ต้นไม้ต้นไหนมันปีนขึ้นแค่เอามาบีบมาหมกกิน พ่อแม่มันบ่พาดีนะเนี่ยมันบ่ดีมันก็เลยดียากอาตมาก็อบก็รมไป อันนี้เล่าให้ท่านทั้งหลายฟังว่าพ่อแม่นี้แหละ เป็นครูคนแรกให้แก่ลูกเพราะฉะนั้นเราต้องมาเป็นครูให้แก่กันและกันวันนี้เป็นวันครูจะได้เป็นแบบอย่างเป็นเบ้าหล่อหลอมสังคมคนดีมากๆขึ้นในสังคมก็จะลดจำนวนคนชั่วลง การพูดการกระทำการคิดของคนดีทั้งหลายจะเป็นแบบเป็นเบ้าเรียกว่าพลาแห่งธรรมะ พลาธรรมะพลัง หรือที่เราสวดกันสัพพธรรมานุภาเวนะอนุภาพแห่งธรรม จะขจัดความชั่วร้ายทั้งหลายให้สลายไปครูบาอาจารย์แม้มีเพียงเล็กน้อยถ้าเป็นคนดีจริงๆก็สามารถทำให้พฤติกรรมชั่วร้ายของเพื่อนฝูงนี้เบาบางลงเขาอายนะคนเราเปลี่ยนแปลงได้ คุณภาพ แห่งชีวิต ของชาวพุทธที่แท้จริงชาวพุทธที่มีศีลมีธรรมนั้นจะต้องมีลักษณะสามประการ คือทำตนเองให้เป็นประโยชน์แก่สังคมมากๆเอาเปรียบเอารัดสังคมไม่ค่อยได้เอาประโยชน์จากสังคมเพียงแต่น้อย ปลดปล่อยจิตใจตนเองจากพันธนาการค่าครอบงำค่านิยมผิดๆของสังคมออกไป มีแต่ตนเองจะครอบงำสังคมได้ คนเราดีๆนี่ทำให้คนชั่วเกรงได้ถ้าดีเข้าจริงๆ เพราะเหตุนั้น ในวันเช่นนี้แหละเราก็ต้องมาระลึกมานึกถึงเราสามารถที่จะเป็นเบ้า เป็นหม้อหม้อหลอมหม้อต้มเป็น cementing pot เป็นเบ้าหลอมสังคมได้ขอให้มีมากขึ้นพ่อแม่ก็หลอมลูก ครูบาอาจารย์หลอมลูกเสร็จผู้หลักผู้ใหญ่ล้อมคนหนุ่มคนสาวเป็นแบบเป็นอย่างที่ดีที่งาม พระพุทธเจ้าวันหนึ่งท่านเดินไปเห็นภูเขาทั้งหลังคาของภูเขานี่เหมือนเหมือนภูงวนมีแต่หิน มีแต่ดานหินบนภูเขา แต่ข้างล่าง ข้างล่างเป็นดงทึบตามเชิงเขา มีต้นไม้ใหญ่ๆครึ้มแต่ข้างบนนั้นมันมีแต่หินรับแดดรับฝนรับความหนาว ท่านก็เลยสอนพระภิกษุทั้งหลาย ท่านบอกว่าภิกษุทั้งหลายต้นไม้ทั้งหลายเนี่ยได้อาศัยภูเขาลูกนี้ ยะถาหิปปโตเซโลอรัญญสมิงพระหาวเน ตังลุกขาอุปนิสายวัฏทันเตเตวนปติ หมู่ไม้ทั้งหลายได้อาศัยภูเขาศิลาล้วนลูกนี้ มันจึงเจริญงอกงามขึ้นมาได้ จนเป็นต้นไม้ใหญ่ชั้นเจ้าป่าวัฏทันเตเตวนปติ วนปติก็แปลว่าเป็นเจ้าป่าเป็นต้นยูงต้นยางใหญ่ มันงามเพราะอะไร ไม่มีใครไปรดน้ำไม่มีใครไปใส่ปุ๋ยให้มันแต่มันเคี้ยวชอุ่มอยู่เพราะมันได้อาศัยภูเขาลูกนี้บังแดดบังฝนบังความหนาวบังลม ข้างๆเขาลูกนี้จึงมีแต่ความชุ่มชื้นเมื่อมันอยู่กันได้ใบมันร่วงหล่นก็เป็นปุ๋ยให้แก่กันและกันจึงงอกงามวัฏทันเตเตวนปติเจริญมาเป็นต้นไม้ชั้นเจ้าป่าได้ฉันใด ในหมู่มนุษย์ท่านว่าอย่างนี้ ผู้ที่ถูกสมมุติเป็นหัวหน้าครอบครัวหัวหน้าตระกูลหัวหน้าองค์กรหัวหน้าสถาบัน เป็นผู้ตั้งมั่นในศีลมีศรัทธามีจาคะบุคคลเหล่าใดปุตตาวา ยาติงวาภรรยาวาสามีวากรรมการตาวาบุตรภรรยาสามีทาสกรรมกรได้อาศัยหัวหน้าเช่นนี้ผู้มีศีลมีธรรม เขามองเห็นอยู่ซึ่งการกระทำดีของท่านผู้นั้นปัสสมานานุกุพันติเยภวันติวิจักขณา เขาเห็นการประพฤติของพ่อของแม่ของหัวหน้าของบุคคลเหล่านี้อยู่ประจักษ์แจ้งวิจักขณา เขาเหล่านั้นก็ประพฤติตามเมื่อเขาประพฤติตามแล้วเขาเหล่านั้นก็เจริญในศีลในธรรมอยู่เย็นเป็นสุขไม่ใช่แต่เพียงชาตินี้ เวลาเขาตายเขาก็ขึ้นสวรรค์เพราะเหตุพ่อพาดีแม่พาดีหัวหน้าพาดีหัวหน้าดีพาให้ลูกน้องขึ้นสวรรค์ท่านหัวหน้าการประถมศึกษาจังหวัดท่านอาจารย์พิชิตบานตำบล ชวนลูกศิษย์ลูกน้องอาจารย์ผู้บริหารโรงเรียนทั้งหลายมาปฏิบัติธรรม แม้ไม่อยากมาท่านก็ขอร้องเขียนหนังสือขอเชิญท่านเอาใจใส่ จนกว่าจะได้ลูกน้องมาห้าสิบ กว่าคน ท่านเอากฎมาเองเลยกางให้ลูกน้องเลย ท่านทั้งหลายดูสิหัวหน้าดี หัวหน้าการประถมศึกษาอำเภอเมืองเอาเชือกมากางลูกน้องยังไม่มาหรอกแต่วันที่เก้าท่านมาแล้ว กางเชือกขึงเอากฎมาห้อยมาแต่งทำอะไรทำไมมากกฎนักแต่งให้ลูกน้อง ให้มันมาอยู่สบายๆมาปฏิบัติธรรมอย่างนี้ จึงบอกว่าได้หัวหน้าที่ดีเนี่ยมันดีไปแล้วครึ่งหนึ่ง นันทิโตเทวโลกสมิงโมทันติกามิกามิโน เมื่อเขาเห็นอยู่ซึ่งหัวหน้าเขาประจักษ์ชัดในธรรมด้วยศรัทธาด้วยศีลจาคะปัญญาเช่นนั้นเขาก็กระทำตามเมื่อเขาปกระทำในธรรมนั้น จริตตวาสุจริตธรรมมังเมื่อเขากระทำตามสุจริตธรรมเช่นนั้น เขาก็มีความเจริญ ขึ้นมาด้วยศีลด้วยธรรมสุดท้ายเมื่อเขาตายไปเขาเพลิดเพลินในเทวโลกพรั่งพร้อมด้วย สิ่งที่ปรารถนาอันเป็นทิพย์เพราะเหตุแห่งหัวหน้าดี ฟังให้ดีนะพระราชาดีไม่ใช่ทำให้บ้านเมืองสงบเพียงในปัจจุบันสามารถทำให้ชนทั้งหลายภายใต้ขอบเขตขันธสีมาขึ้นสวรรค์ได้ด้วย พระพุทธเจ้าท่านว่าอย่างนี้นะ เพราะนั้นเราสังเกตดูต้นไม้ในป่าในดงในเชิงเขา มันเขียวมันงามกลางวันหน้าแล้งเนี่ย ตามโคกตามนี้ใบหล่น แต่ที่นู่น ทำไมมันเขียวฝนไม่ตกก็เขียวปุ๋ยไม่ฉ่ำน้ำไม่โชกแต่มันเขียวได้อย่างไรเหมือนกันกับหน้าฝน มันได้อาศัยกัน ต้นใหญ่เป็นร่มเงาให้ต้นน้อยต้นน้อยก็ปกพื้นให้ร่มเย็นให้หน้าดินชุ่มชื้น ใบแต่ละใบร่วงหล่นมาก็มาแปรสภาพเป็นปุ๋ย เมื่อคนดีในสังคมมีมากขึ้นเราก็จะเหมือนป่าดงพงไพร คุ้มครองให้แก่กันและกันต่างคนก็พูดจาดีกระทำดีรักกันฉันพี่ฉันน้องความสงบระงับเกิดขึ้น พ่อแม่ดีลูกดีครูบาอาจารย์ดีลูกศิษย์ลูกหาดีพระสงฆ์องค์เจ้าดีประชาชนชาวบ้านดี อันนี้ไปคนละทิศละทางประชาชนชาวบ้านอุบาสกอุบาสิกาอยากจะดีพระ ไม่ดี พระไม่สนใจโยมจะมาปฏิบัติธรรมเอ้ยไปไสก็คือกันทันนะวะมันจะได้เป็นพระอรหันต์บ่ไปพุ่นพระว่าขัดขวางเอาไว้ บางแห่งโยมดีโยมไม่ดีพระดี พระไปอ้อนบอนไปชักชวนมาพระบางองค์ออกค่ารถให้โยมนั่นนี่มาปฏิบัติธรรมในไกลๆ มาแล้วก็ได้ประโยชน์ได้ประโยชน์อย่างนี้เพราะเหตุนั้นเนี่ยสามารถเป็นครูให้แก่กันและกันได้ด้วยการประพฤติเป็นแบบอย่างด้วยธรรมเจ็ดประการนี้วันนี้ได้แสดงธรรมสำหรับครูมาสมควรแก่เวลานะเวลาได้ล่วงเลยไปเอาไว้พรุ่งนี้เช้าก่อนจากกันสรุปเรื่องราวของชีวิตทั้งหมดให้มันจบสิ้นลง พรุ่งนี้ ด้วยความห่วงใจ จากอาตมาเองความห่วงใยจากคุณโยมสมนึกอักษรเสือท่านผู้นี้เป็นเพชฌฆาตฆ่างัวฆ่าควายมา ตลอด เป็นเวลาเกือบสิบปีตายมาแล้วหลายร้อยตัว พอดียมพบาลมาเอานี่เอาไปโรงพยาบาลเขาบอกว่าอีกสักสี่สิบวันก็จะตายเมียเอาไปก่อน ตัวเหลืองผอมกระร่องกระแร่งเขาจะตัดดีทิ้ง พอจะรู้ว่าตายก็ไม่ต้องรักษามันหมดเงินเอาเงินไว้รักษาลูกให้ลูกใช้เอามาตายที่บ้าน พอมาที่บ้านย่านตาย ก็เข้าวัดเข้าวาฟังธรรมจำศีลฟังเทศน์ฟังธรรมไม่ตาย แต่นี้เลิกฆ่าสัตว์มดตัวแดงแมงตัวน้อยฆ่างัวฆ่าควายเลิกหมด ซื้อรถใหม่คันเดียวมาคอยอุปถัมภ์อุปถากพาอาตมาไปเทศไปไหนปีกายแสนสี่หมื่นกิโลเมตรรับคนเดียวปีนี้สุขภาพก็ทรุดโทรมลง แต่ก็ไม่ทอดทิ้งเหนื่อยเพราะอาตมานี่เองไม่ใช่แต่เพียงอาตมาโยมสมนึกก็จะตายเหมือนกันเพราะขับรถไกล รถของท่านนั่นแหละ พรุ่งนี้เป็นเจ้าภาพด้วยความห่วงใยกับท่านที่เดินทางไกลๆต่างจังหวัดพิษณุโลกพิจิตรตั้งแต่นู่นลงมานครสวรรค์ชัยนาทอุทัยธานีสิงห์บุรีอยุธยาป่าโมกอ่างทองนครปฐมสุพรรณนครนายกกรุงเทพด้วยความเป็นห่วง ท่านก็เลย จะทำห่อข้าวข้าวห่อ เรียกว่าคามิกภัต ภัตสำหรับผู้ที่จะต้องเดินทางพระพุทธเจ้าสรรเสริญเพราะทำได้ยาก พรุ่งนี้เราก็คงจะได้พูดกันจบแล้วก็จะ ถวายคามิกภัตให้แก่ท่านเลิกลาศีลสว่างก็รับ ห่อข้าวกลับบ้านกันด้วยความสะดวกสบายทำความเข้าใจไว้ก่อนเบื้องต้นดังที่กล่าวนี้ขอความเจริญงอกงามในศีลในธรรมแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจงบังเกิดมีแก่ท่านทั้งหลายโดยทั่วกันทุกรูปทุกองค์ทุกท่านทุกคนเทอญ